กังวลครับ โดยเฉพาะคนไข้หลายๆคนที่รักษายิ่งรักษาเยอะนะไปกินยาก็เยอะกายภาพก็แย่รักษามาเยอะมากๆ ยิ่งคุณรักษาเยอะคุณยิ่งกังวลยิ่งคุณยิ่งคุณไม่สบายใจถูกต้องไหมและคำถามคือว่าพอคุณเครียดคุณกังวลไม่สบายใจ คุณหายปวดไหมไม่หายปวดถูกไหมแล้วคุณรู้ไหมครับทางวิทยาศาสตร์สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้คุณยิ่งเครียดพอคุณยิ่งรักษาไม่หายคุณก็ยิ่งเครียดโอ้บางคนให้หลายคนเหมือนหลายซันมาหาหมอซันนะบางคนแบบโดนมาแบบไม่เคยหายอย่างฝังเข็มทั่วไปไม่เคยแล้วมาฝังเข็มขั้นสูงมันจะหายหรอมันคงไม่หายความเชื่อความกังวลทำให้คุณไม่มีทางหาย แต่วันนี้ผมแค่บอกเอ้ยคุณลองยิ้ม คุณลองขอบคุณ คุณลองคิดว่าสักวันคุณจะดีขึ้น คุณลองคิดว่าเดี๋ยวฉันคงต้องหาย คุณลองไปดูคนไข้หลายคนที่เขาอาการปวดแล้วเขาดีขึ้น เพื่อเป็นกำลังใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณก็ต้องหายปวด มันจะดีกว่าไหมฮะ แล้วถ้าคุณทำแบบนี้อาการปวดผมมั่นใจเลยครับยิ่งหายหายปวดคุณจะยิ่งดีขึ้น วิทยาศาสตร์อธิบายว่าไงเมื่อคุณปรับความรู้สึกให้มันดีขึ้น คุณจะเริ่มเห็นวิธีการรักษาที่ถูกต้องคุณจะไม่ได้รักษาไปเรื่อยจนกระทั่งคุณปวด โอเคไหมฮะและสักวันคุณจะหายปวดเหมือนคนไข้